สวัสดีค่ะ เข้าสู่ตูน Channel นะคะ วันนี้นะคะตูนนะคะ ก็จะมาแกะกล่องสุ่มนะคะ ที่โรงเรียนตูนเนี่ยขายนะคะ ตูนก็ซื้อมาสองกล่องเนาะ กล่องละห้าบาทนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกล่องแรกเลยนะ เอากล่องไหนดีนะ กล่องไดโนเสาร์ก่อนละกันนะคะ ให้ฟังเสียงก่อนนะทุกคน อ่า โอเคมา อันนี้ก็คือยังไม่ได้แกะเหมือนกันนะ เรามาแกะพร้อมกับท่านผู้ชมเลยนะคะ นี่ อุ๊ย มันมีช้อน ช้อนพลาสติกน้อยๆมาให้ด้วยค่ะ เห็นไหมทุกคน <gasps> มันคือกำไลน้อย กำไลมาสอง สองวงนะคะ กับขนม ทุกคนทานไหมขนมอันนี้ ขนมแบบช็อกโกแลตเม็ดๆอะ หมดบอเบ๋ ได้มาสองอย่างนะคะ ก็จะมีนกนะคะกับช้อนมาให้ อันนี้ต้องคู่กันจริงๆ แล้วก็มีเป็นกำไลนะคะ กำไลวงเท่านี้จะยัดได้ไหมเนี่ย นี่นะคะ ห้าบาท อันนี้มันเขียนไว้ว่าสองบาทนะคะทุกคน โอเคค่ะ กล่องแรกผ่านไปเรามาดูกล่องที่สองกันตูนพยายามเขย่าดูแล้วนะคะ เสียงไม่เหมือนกัน ของข้างในก็คงจะไม่เหมือนกันเนาะ คิดแบบนี้นะคะ โอเคมา เรามาแกะกันเลย อ่า เอือ โอ้ ทุกคน แกะกันเลยนะ อะไรอะ เหมือนเป็นรถอะไรสักอย่าง โอ้ อันนี้มีแค่อันเดียวเองนะคะ เป็นสติกเกอร์ สติกเกอร์รูปรถ มันจะคุ้มให้ไหมเนี่ย แต่รถเยอะมาก ส่วนใหญ่น่าจะเป็นบิ๊กไบค์นะคะทุกคน แต่มีหลากสีมากๆเลยอะ เหมาะกับเด็กผู้ชายมากๆนะอันเนี้ย ทุกคนเห็นไหม นะคะ เห็นไหม เยอะมากๆ ได้กี่อันเนี่ย สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก ได้สิบหกนะคะ เดี๋ยวดูซิ มันติดเหนียวไหมเนี่ย ติดแล้วก็จะออกประมาณนี้นะคะ เห็นไหมทุกคน กล้องไม่โฟกัสอีก อ่าเนี่ยทุกคนมันออกมาเป็นแบบนี้ ถามว่าติด เอาไว้ให้เด็กเล่นเนาะ แบบนี้เนาะ ไม่ได้ติดเพื่อความสวยงามแบบ แบบไม่ ไม่ได้ติดแบบ ในชีทเพื่อที่จะเอาไว้สรุปอ่านนะคะ แต่ว่าน่าจะเอาไว้แบบเพื่อ ติดให้เด็กน้อยเล่นๆเนาะ ทั้งหมดนี้นะคะ นี่ทุกคน ทั้งหมดนี้ ตูนคิดว่าอันที่ใช้ได้จริงๆอ่ะ น่าจะเป็นตัวกล่องนี้กล่องแรกนะคะ เพราะว่ามีขนมนะคะ เราสามารถกินได้จริง กำไลอันนี้ก็ถ้าใครมือเล็กๆหน่อยก็สามารถใส่ได้ถูกปะ แต่ว่า อันเนี้ยก็คุ้มนะสำหรับเด็กผู้ชายอ่ะ อันนี้กล่องแรกอาจจะเป็นของผู้หญิง กล่องที่สองอาจจะเป็นของผู้ชายนะคะ ถ้าชอบช่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ